สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้เราก็ จะมาลด น้ำหมักกากชา กากกาแฟเป็นวันที่3แล้วนะคะ เป็นวันที่3แต่ลดไป4ครั้ง ครั้งแรกไม่เข้มข้นมาก ครั้ง2เข้มข้นมาก ครั้ง3ก็เข้มข้นนะคะ แบบไม่ผสมน้ำเลย ผสมนิดเดียวพอให้มันลดได้ง่ายนะคะ แต่รอบนี้ย่าจ๋าว่าจะ เอายังไงดี ก็ยังมีหอยเจดีหลงเหลืออยู่นะคะ มีมากำจัดหอยเจดี มันก็ยังมีหลงเหลืออยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวย่าจ๋าจะ ไม่ได้เอากากออกนะคะ เวลากองตอนที่ว่าเวลากองเอาน้ำไปแล้วย่าจ๋าก็เทกลับคืนเหมือนเดิมให้มันมาหมักอยู่ในนี้เหมือนเดิม รอบนี้ย่าจ๋าจะ ว่าจะไม่เอากาก ว่าจะไม่ผสมน้ำ กากชานะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้ามาดู ไม่เคยเข้ามาดูก็ กากชา กากกาแฟมันปนกันนะคะ ที่จริงเขาบอกใช้กากชา เป็นการกำจัดหอยเจดี ซึ่งเป็นหอยศัตรูพืชที่มากิน ผักสลัดของเราในแปลงนะคะ มันจะอยู่กับดิน หอยตัวใหญ่ๆยังกำจัดง่ายนะคะ เพราะว่าเราเห็นมันเดินอยู่ แล้วก็จับทิ้ง มันก็ได้แล้ว แต่อันนี้ มันเป็นหอยที่อยู่กับดิน แล้วมันตัวเล็กค่ะ มันหอยอยู่กับดินแล้วตัวเล็ก ตัวเล็กแล้วมันก็ กำจัดยากค่ะ เวลามันมุดดินแล้วเราก็มองแทบไม่เห็นแล้ว พอมันขึ้นมาบนผิวดินมากินผักเรา เราก็จะมองเห็นแล้วมันเยอะมันหลายตัวค่ะ แต่ถ้าเกิดหอยตัวใหญ่ๆหอยทากอย่างเงี้ยค่ะ มันตัวใหญ่คืนเดียวมันก็กินหมดเรียบเป็นต้น แต่ว่า อันนี้ก็หลายตัว ต้นเล็กต้นกล้าที่เราลงใหม่ๆนะคะ มันหายเป็นต้นเหมือนกัน แต่ว่ามันกำจัดยากอะ กำจัดยากกว่าหอยตัวโตอีก ตัวโตเรายังหาตอนเช้าหรือถ้าเราไม่มีเวลาไปส่องตอนกลางคืน พอตอนเช้าเราก็มาหาได้ มันก็เนี่ยประมาณเวลาเนี่ยค่ะ 6 โมงเช้าเนี่ย มันก็กำลังเดินตุ้มเตี้ยมกับ ที่พักของมัน เพื่อที่จะกับที่ซ่อนของมัน แล้วเราก็ไปเก็บออกได้ แต่อันนี้ค่ะ เช้าเช้าสายๆ 7-8 โมง 9 โมงมันก็ยังอยู่บนผิวดิน มันก็กินของมันอยู่นั่นแหละ กินตลอดเลย แม่จ๋าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วแหละ แต่ลดไป3ครั้งแล้ว มันยังไม่ตายหรือว่ามันยังไม่หนีไปไหนนะคะ มันก็ยัง มันก็ยังเดิน ให้มากินผักของเราอยู่ แต่ ก็ไม่รู้ว่ากากชาย่าจ๋ามันอาจจะไม่เข้มข้น หรือบางครั้งย่าจ๋าอาจจะไปซื้อ ชาที่เป็นกล่องที่ราคาถูกๆหน่อย เอามาแช่แบบเข้มข้นแล้วเอารสอีกทีดีไหม น่าจะลองดูนะคะ ชากล่องเมื่อก่อนย่าจ๋าเคยซื้อมา ตอนนั้นน่ะ ชาราคาถูก ไม่แพง ย่าจ๋าก็ซื้อมาแล้วมันชงไม่อร่อยค่ะ ย่าจ๋าก็ไม่กิน แต่ตอนนี้ย่าจ๋าก็ไม่ได้กินชา ไม่ได้กินกาแฟอะไรแล้ว มันก็เลย หายไปไหนไม่รู้ แล้วย่าจ๋าว่าจะไปซื้อมาสักกล่องหนึ่ง กล่องราคาที่มันราคาไม่แพงนะคะ เอามาลองดูอีกทีหนึ่ง ถ้ามันรอบนี้มันไม่หายจริงๆ ย่าจ๋าว่าจะไม่ซ่อมกล้าผักละ เพราะซ่อมไปอ่ะ มันก็ไม่รอด แล้วทีนี้พอต้นอ่อนๆที่เราซ่อมไปต้นเล็กหมด มันก็จะลามไปกินต้นที่มันเริ่มโตค่ะ แล้วมันก็กินใบล่าง มันไม่เลือกนะคะ ว่ากินใบอ่อนใบแก่ ใบไหนที่อยู่กับดิน ใบไหนที่อยู่ใกล้ข้างล่างสุด มันเดินขึ้นไปเจอใบไต่ขึ้นไปเจอใบไหน มันก็กินใบนั้นแหละค่ะ มันก็จะเป็นรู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 เล็กๆ เป็นพุนไปหมดทั้งใบ แล้วมันก็จะ กินอย่างเงี้ยนะคะ จนหมด ไปถึงรากเลย พอใบข้างบนหมดมันก็มุดลงไปกินราก สมมติว่าผักเราไม่มีให้มันกินเนี่ย มันก็กินใบไม้ที่กำลังเปื่อยกำลังผุกำลังจะย่อยอยู่ มันก็กิน มีอะไรให้กินมันก็กินหมดที่มันกินง่ายนะคะ กำจัดยากค่ะ หอยเจดีเนี่ย สำคัญที่ว่ามันเยอะหลายตัวแล้วมองไม่เห็น เวลามันหลบ มันมองไม่เห็น เราไม่สามารถเก็บออกได้หมด แต่ย่าจ๋าก็ถ้าเจอก็พยายามเก็บทุกครั้งนะคะ เก็บทุกรอบ เมื่อกี้ก็เดินไปเก็บมา ก่อนที่จะมา ไปดูแปลงผักมาก่อนแล้ว ไปแอบดูแปลงผักก่อนละ ก็ยังเจอหอยอยู่ไปบีบ ให้มันตายมาตั้ง เป็นประมาณ 6-7 ตัวได้มั้ง ตัวเล็กๆ ที่จริงมันมีเยอะกว่านั้นน่ะ ย่าจ๋ามองเห็นแค่นั้น มันเช้ามืดอยู่แล้วมัน ยังไม่ค่อย มองยังไม่ค่อยเห็น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะจ๋ากองสักหน่อยก่อนนะคะ กองสักหน่อย กองเอาแบบเนี้ย มันพอเริ่ม หลายวันเข้าอ่ะ มันก็จะเริ่ม ดูดน้ำดูดเนื้อเข้าไป มันก็กลายเป็น กองยากนะคะ วันแรกมันก็ยังไม่ค่อยใบชามันยังไม่อืด อันนี้ใบชาใบกากกาแฟใบชามันอืดแล้ว มันอืดแล้วมันก็ มันก็เริ่มที่จะกรองยากกว่าจะได้น้ำเยอะๆใช้เวลา ย่าจ๋าใช้กระชอนถี่ กรองด้วยแต่ก็ไม่ได้ มันก็ถี่นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถี่จน มากถ้าถี่มากมันก็กรองยากกรองละเอียดอะกรองยาก อันนี้ย่าจ๋าก็เนี่ยช้อนเอาน้ำก่อน ช้อนเอาน้ำมันก่อน ให้มันได้น้ำเยอะๆที่สุดย่าจ๋า จะไม่ลดจะไม่ผสมน้ำ ย่าจ๋าจะไม่ผสมน้ำ ย่าจ๋าจะเอาให้พอ ค่ะตอนนี้ย่าจ๋าก็กรอง ได้พอประมาณหนึ่งแล้วนะคะย่าจ๋าก็เอาใส่บัวเล็กค่ะ เพราะบัวใหญ่ มันไม่ค่อยละเอียดค่ะรูบัวมัน ใหญ่ไปเอาเวลาลงมันลงเยอะมันหมดไวแล้วเราลดไม่ทั่วทุกหลุม ถ้าอันเล็กเรายังลดซ้ำๆได้ เอาบัวเล็กค่ะ ย่าจ๋าแบบไม่ผสมน้ำเลยนะคะเนี่ย จะเอาแบบเข้มข้นเลย นี่ค่ะ เอาแบบนี้เลยนะคะ บัวเล็กที่เติมมันก็จะเล็ก เติมยาก เนี่ยค่ะเติมแบบนี้ไปเดี๋ยวเราก็ไปลดกันเลย ขอให้หอย JDA หายไปจากแปลงผักของย่าจ๋าด้วยเถอะ เนี่ยค่ะลดเลย หลุมที่ผัก มันตายหมดแล้วเราก็ลด อันนี้เขากำลังเริ่มมากินอีกนะคะเนี่ยค่ะยังเจออยู่นะคะ หอยเจดี เนี่ยยังมีอยู่ค่ะเนี่ย ยังมีอยู่ มันก็กินจนหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยค่ะยังมีตัวเล็กๆก็มีอยู่ นี่ก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะคะเนี่ย กินจนใบผักพรุนหายหมดเลยค่ะเนี่ย ไม่เหลือเลยเนี่ยย่าจ๋ามาเก็บตอนแรกย่าจ๋าก็ถอนขึ้นมาดู เขาก็กินของเขาเนี่ยค่ะดูใบนี้ค่ะรอยเขากิน เนี่ยมันจะเริ่มช้ำไป ใบล่างมันเลือกกินเฉพาะใบล่างยังพอว่ามันกินทั้งต้นค่ะกินจนกว่าจะหมด เนี่ยย่าจ๋าก็จะลดไปแบบนี้แหละ ลดไปทั้งใบผักเลยแหละ ผักตายก็ต้องสละแล้วล่ะค่ะต้องลอง ยอมทดลองสละผักดูถ้าเกิดว่าเขาทน เพราะมันหมัก3 วันแล้วนะคะกับน้ำซาวข้าวกับ กากชากากกาแฟนะคะ3 วันแล้วย่าจ๋าหมักไว้เนี่ยกำลังเริ่มมากินต้น เนี่ยต้นใหญ่เห็นไหมคะเนี่ยมันมีทุกแปลงเลยค่ะมีทุกช่องแต่ว่ามันจะเริ่มทยอยกินจนหมดเป็นต้นๆไปค่ะถ้าหมดต้นนี้แล้วมันก็จะไปต้นอื่น ไปต้นอื่นไปจนมันหมดนะคะเนี่ย ย่าจ๋าว่ามันจะรอดไหมผักย่าจ๋าแปลงเนี้ย ลองดูค่ะ เนี่ยหมดแล้ว ไม่พอต้องเอาให้มันหมดทุกจุด มันจะรอดไหมมันต้องรดให้โดน ตัวหอยนะคะอันเนี้ยแต่ว่า บางทีเราก็มองไม่เห็นเนาะว่าตัวหอยมันอยู่ตรงไหน ต้องรดไปตามดินค่ะมันก็เลยใช้เยอะ นี่ค่ะมีทุกหลุม แต่ว่าจะมีมากมีน้อยมันเริ่มทยอยมากินพวกต้นโตแล้วค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าแปลงผักย่าจ๋าแปลงนี้มันจะ เป็นยังไงเนี่ยค่ะเริ่มมากินต้นที่มันเริ่มโตแล้ว มีค่ะหอยมันยังไม่ไปไหนเลย ยังไม่ตายหรือว่ามันยังไม่หนีไปไหน มันก็ยังขึ้นมากินอยู่เรื่อยๆให้เราเห็นอยู่ทุกวัน ลุ้นกันค่ะ มันต้องลอง เสี่ยงดูแล้วแหละ จะรอดไม่รอดก็ ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วการปลูกเกษตรอินทรีย์มันก็ปลูกผักแบบอินทรีย์มันก็เป็นแบบนี้ค่ะมัน ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงเนาะ ยาฆ่าหอยยาฆ่าอะไรที่จริงมันมีแต่ย่าจ๋าก็ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่า เราปลูกผักให้ลูกค้าแบบปลอดภัยปลอดสารเคมี เราก็ไม่อยากจะใช้ เดี๋ยวมันจะ